วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการกินปลาครับ คือจะมาจัดอันดับปลาน้ำจืดของไทยสามชนิดว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ คลิปนี้เพื่อสุขภาพเรามาเชิญชวนกันกินปลาครับ นอกจากจะได้โอเมก้าสามที่ดีต่อการทำงานของสมองและระบบประสาทตาแล้ว ยังช่วยลดระดับของไขมันในเลือดด้วยครับ เรามีเคล็ดลับในการกินปลาให้ได้ประโยชน์ดังนี้ครับ คือข้อที่หนึ่งนี่ควรกินปลาอย่างน้อย สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์ การกินปลาอย่างสม่ำเสมอยังจะช่วยให้ได้รับโอเมก้าสามเพียงพอ โดยไม่จำเป็นต้องกินน้ำมันปลาหรือวิตามินเพิ่มครับ สามารถนำปลามาทำอาหารได้หลากหลายชนิด เช่น การนึ่ง การต้ม การย่าง การทอด หรือว่าทำเป็นน้ำพริกก็ได้ครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้กินคู่กับผักต่างๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับใยอาหารด้วยครับ เพราะว่าปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายและดีต่อสุขภาพของคนทุกวัยครับ
อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้ตัวใหญ่กว่า นี่ตัวใหญ่นี่ นี่ตัวใหญ่กว่า
แล้วคนไหนที่โดนปัก
สมมติว่ามีสองลูกไปเอาติมสามลูกนั่นน่ะเอาอย่างเพิ่มมาเพิ่มนั่นน่ะ
ใครโดนมันปัก อันนี้ใหญ่มาก
สามโลอ่ะ
ได้ข่าวสองลูกน่ะได้แต่ตัวนั้นมีโลกึ่ง
เรามักเข้าใจว่าโอเมก้าสามมีแต่ในปลาทะเลครับ แต่ว่าในปลาน้ำจืดของไทยเราก็มีโอเมก้าสามด้วยครับ ประโยชน์ของโอเมก้าสาม ข้อที่หนึ่งนี่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของสมองและจอประสาทตาของทารกในครรภ์และเด็กเล็กๆ ข้อที่สองนี่ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โดยลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด และลดการหดตัวของหลอดเลือด ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ยากขึ้น ข้อที่สามนี่ช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดครับ ข้อที่สี่นี่ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุ อันนี้เราต้องกินกันนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ข้อที่ห้านี่ช่วยกระตุ้นการสร้างสารเคมีซีโรโทนินในสมอง ช่วยป้องกันอาการซึมเศร้าด้วยครับ ทีนี้ก็มาถึงการจัดสามอันดับปลาน้ำจืดที่มีโอเมก้าสามมากที่สุดครับ อันดับที่หนึ่งคือปลาสวายครับ เป็นปลาที่มีโอเมก้าสามมากที่สุด ปกติคนเราไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ปลาสวายนะครับ แต่ผมพอรู้ว่าปลาสวายมีโอเมก้าสามก็เอามาเลี้ยงในบ่อเลยครับ ก็เพื่อที่จะให้คนในครอบครัวและลูกกินครับ ปลาสวายถือว่ามีปริมาณของโอเมก้าสามมากที่สุดครับ คือมีถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมครับ
เนี่ย ปลา เยอะ
น่าเป็นสองโลไปเลย
มันมืดเนาะ
สองโลไปเลย อันดับที่สองก็คือ ปลาช่อนนาหรือว่าปลาช่อนครับมีปริมาณโอเมก้าสามถึง หนึ่งพันห้าสิบสอง มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมครับก็ถือว่ามีมากครับซึ่งเป็นปลาที่หากินได้ง่ายครับตามท้องไร่ท้องนาตามบ้านนอกเราจะมีอยู่ครับ อันดับที่สามก็คือปลาดุกอุยครับ ซึ่งมีปริมาณของโอเมก้าประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด มิลลิกรัมต่อน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมครับซึ่งเป็นปลาที่มีอยู่ทั่วไปและหากินได้ง่ายครับ
ปลาตาโต
ปลาโตเหรอ
ปลาตาโตกะมัง
ผมชอบกินปลา ปลาปลา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันแค่นี้ก่อนครับโอกาสหน้ามีอะไรดีๆจะนำมาแนะนำใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ